สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องสวนปลูกรักเกษตรสองงานนะคะ ห่างหายกันไปนานเลย คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลามาทำ YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ จะนำเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่บางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะแต่บางท่านก็คือมือใหม่จริงๆเลยก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมา ชมบอนสีในตู้กัน แล้วก็มาบอกเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับหน้าหนาวที่จะมาถึงนี้นะคะ ว่าเราจะดูแลน้องบอนกันยังไงบ้าง ไม่ให้น้องบอนของเราเนี่ย เหี่ยวเฉาหรือว่า ใบยุบ ทิ้งใบไปนะคะ เราอยากเห็นความงามของน้องบอนแบบเนี้ยตลอดทั้งปีเลยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับดีๆกันค่ะ และสำหรับบอนที่ต้นใหญ่หรือบอนที่มีหัวอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะสำหรับหน้าหนาวนี้เนาะก็ถ้าน้องมีหัวอยู่แล้ว น้องอยู่ข้างนอกอยู่ได้ไหมไม่อยู่ในตู้ได้ไหมอยู่ได้นะคะ เพื่อนๆก็เอาน้ำใส่ถาดรองไว้ที่ก้นกระถางนะคะ เพื่อนๆน้องก็จะไม่ยุบใบนะคะ สำหรับน้องที่มีหัวนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับน้องที่ไม่มีหัวหรือที่เพิ่งโดนผ่าหัวไปนะคะ เราก็จะทำตู้ค่ะ ทำตู้อบบอนนี่ ทำตู้อบบอนให้น้องแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆใส่น้ำไว้ข้างล่างด้วย เพื่อให้น้องบอน ไม่ยุบใบนั่นเองนะคะ สำหรับ บอนที่อยู่ในตู้นี้คือบอนที่ผ่าหัวไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเอาน้องมาอบไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้น้องเหี่ยวเฉาหรือว่าทิ้งใบหรือเกิดอาการคายน้ำมากเกินไปจนทำให้ใบเหี่ยวเฉาไปนะคะ เราก็จะเอามาใส่ตู้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับหน้าหนาวเนี้ย ทางภาคเหนือของเราเนี่ยก็คือจะหนาวมากกว่าทางภาคใต้เนาะภาคใต้เขาไม่ต้องใส่ตู้เขาก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าทางภาคเหนือของเราเนี่ยไม่ใส่ตู้อยู่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมียุบ เนาะเหมือนที่เคยทำให้เพื่อนๆคลิปก่อนๆที่เคยทำให้เพื่อนๆดูนะคะ น้องบอนก็จะยุบไปหมดเลย แล้วก็เราก็ต้องเอาเหมือนว่าเอามาดัดนิสัยให้น้องบอนอยู่นอกตู้ แบบแข็งแรงแข็งแรงได้นะคะ แต่อันนี้คือบอนที่โดนผ่าหัวไปแล้วนะคะ ถ้าอยู่นอกตู้หน้าหนาวนี้เขาก็จะยุบใบแล้วก็คือเขายังไม่ทันมีหัวเขาก็จะยุบแบบยุบย่อยตายหายไปเลยประมาณนี้นะคะ และสำหรับบอนต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาใส่น้ำไว้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เอาใส่น้ำใส่ตู้ไว้เลยค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี้เนาะน้อง เพราะว่าน้องก็ยังไม่มีหัวเช่นกัน เพราะว่าต้นเล็กเนี่ยยังเป็นบอนที่เป็นชิ้นผ่าอยู่เลยนะคะ เนี่ย ก็ยังเป็นชิ้นบอนที่เนี่ยยังเป็นชิ้นอยู่เลย เห็นไหมคะ นี่ยังเป็นชิ้นอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นชิ้นแล้วก็มีแค่รากเท่านั้นเอง น้องก็ยังไม่สามารถที่จะอยู่เองได้ในหน้าหนาวนะคะ น้องยังเป็นชิ้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ น้องก็ยังอยู่เองไม่ได้ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ เราก็จะเอาน้องบอนเนี่ยใส่ตู้ไว้เช่นกัน แล้วก็เอาหาถาดนะคะ ใส่น้ำรองไว้ ใส่น้ำรองไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือตู้อนุบาล เด็กๆเลย ตู้อนุบาลน้องบอนเด็กๆนะคะ แล้วก็จะเอา น้องบอนเล็กๆ พวกนี้ใส่ถาด ใส่น้ำรองเอาไว้ แล้วก็เอาไว้ในตู้อบเช่นเดียวกันนะคะ แต่สำหรับบอนที่มีหัวนะคะ เพื่อนๆเน้นว่าน้องยังมีหัวอยู่นะคะ ยังไม่ได้ผ่า ยังไม่ได้เอาไปทำการขยายพันธุ์ น้องอยู่ข้างนอกได้ไหม อยู่ข้างนอกได้นะคะ ก็จะเอา ถาดรองน้ำไว้แบบนี้นะคะ ถาดรองน้ำไว้แบบนี้เลย น้องก็สามารถ อยู่ได้ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ช่วงหน้าหนาวนี้น้องก็ยังจะอยู่ได้นะคะ สำหรับบอนในดิน บอนที่ปลูกลงดินไว้ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก <laughs> ดูสิ ใบบอนมีแต่ขี้โคลน เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ บอนในดินแบบนี้นะคะ ที่ปลูกลงดินไปเลย น้องมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ ถ้าหน้าหนาวนี้น้องมีโอกาสจะยุบไหม มีโอกาสจะยุบนะคะเพื่อนๆ ยุบแล้วทำไง ยุบแล้วเอาน้ำลดได้ไหม ก็อย่าไปลดเลยค่ะ ถ้าน้องบอนยุบใบไปจริงๆ เหลือแต่หัวอยู่ใต้ดินไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆ ปล่อยทิ้งให้ดินแห้งไปแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาน้ำไปรดเนี่ยก็จะทำให้หัวบอนใต้ดินของเราเนี่ยเน่าตายไปนะคะ เพราะว่าความชื้นอากาศยังไม่สูงพอที่จะทำให้น้องบอนของเรางอกออกมาได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อ้อมก็เอาเกร็ดเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ วันนี้อ้อมต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ